เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่กระทรวงยุติธรรม นายเผชิญศรีคโชติพร้อมกับครอบครัว ได้เข้าพบพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อยื่นหนังสือร้องขอให้ทางกระทรวงนั้น เร่งรัดติดตามคดีนายณัฐพงศ์ศรีคโชติหรือว่าอาร์มอายุ 19 ปี บุตรชาย ซึ่งถูกร้อยตำรวจโทรังสิตวอนหวัง และดาบตำรวจอัตชัยคล้ายวงตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทรานายโชคทวีแผ่นสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านท่ากระดาน ในตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราและนายนันทวัฒน์เชียงแก้ว ร่วมกันก่อเหตุ อุ้มลูกชายหายออกจากบ้านไปนานกว่า 40 วัน โดยที่การเร่งรัดค้นหาตัวลูกชายนั้น ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด
โดยนายเผชิญระบุว่าสาเหตุที่ต้องเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนื่องจากที่ผ่านมาตำรวจได้ขอเวลาในการทำงานภายใน 5 วันหรือ 7 วัน ซึ่งเมื่อทางครอบครัวได้สอบถามหลังจากที่ครบกำหนดแล้วก็ยังคงไม่มีความคืบหน้า ประกอบกับเกิดความกังวลว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้านะคะ และประกอบกับผู้ต้องหาทั้ง 4 คนได้รับการประกันตัวจึงเกรงว่าจะกระทบต่อเรื่องคดี จึงอยากให้หน่วยงานอื่นภายใต้กระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้าไปดูแลคดีดังกล่าวแทนค่ะ
ขณะที่ด้านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้รับหนังสือจากครอบครัวของผู้เสียหายนะคะโดยท่านก็บอกว่าหลังจากนี้จะให้ทางด้านพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นั้นรับเรื่องดังกล่าวไปพิจารณาและดำเนินการตามที่ครอบครัวของผู้เสียหายร้องขอโดยเร่งด่วนค่ะ